เอาทักทายจ้า ทักทายตอนจะเที่ยง วันนี้จะมาเก็บสวนสาวดา สวนบักสีดา เห็นบ่นี่ เจ้า ข่อยเก็บบักสีดาข่อยเด้นี่ นู่นน่ะ ทั้งสวนบักสีดา สวนฝรั่ง ทั้งสวนกล้วย กล้วยอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝรั่งกิมจูอยู่ร่องกลาง อายุ 1 ปี เก็บไปเรื่อยๆ เพราะว่าครึ่งสวนอันนั้นคนก็ขโมยไป มันอยู่ไกลบ้าน กิโลครึ่ง คนก็จะมาลัก ดีลักม่วนเด้อเนาะ พุ้นน่ะ มีแต่รอยเขาลักมันบ่นี่พุ้นน่ะ ขาวจูนพูนเลยเว้ย เก็บงามๆ เนี่ยคุณน้องคะ เอาก้านไปนำ มันจะดูโดนๆ พี่จะได้เก็บตอนเช้า จะกินเป็นแบบอาหารเช้าเลย มีฝรั่ง ก็เห็นเขาขายข้างทางอยู่เด้ ก็เลยคิดว่า เอ้า ของตัวเองมี ซื้อไปหยัง รอเก็บของตัวเองดีกว่า เห็นเขาขายใส่ถุงขายอยู่ มันยังไม่โตเนาะ อันนี้โตยัง ไม่โตแล้ว วันนั้นเราเอาไปแค่ห้าลูกเองเนาะ โอ้ย นี่ก็เอาก้านมันด้วย หนูเอาก้านมันด้วย มันจะได้อยู่นานๆ เนาะ ก้านมันนำ เออ แบบนี้
กรรไกรตัดกระบึ้น
บ่ เขี่ยวมันเลยนี่ โอ้ย หามัน เอ้ย โทษทีเด้อ พูดบ่เพราะ <laughs> อันนี้ล่ะ อันนี้มันโตยัง อย่างนี้เขาเรียกมันโตยัง ต้องจับดูใช่ไหม ต้องส่องดูว่ามันขาวว่ามันอยู่นั่น
จับดูว่ามันลูกใหญ่ไหม
ต้องลูกใหญ่ๆ นะ ได้เกือบเต็มกระถางแล้วนะ อุ้ย อันนี้มันดกจังเลยเนาะ อันเนี้ย หรือว่าเขาขโมยไปหมด
อันนี้เก็บกับไอ้ดาไปวันนั้นเนี่ย ต้นนี้เนี่ย
อ๋อ เพราะว่าตัวอันนี้มันอยู่ไกลเนาะ มันอยู่เพราะมันมีร่องน้ำกลางๆ มันก็เลยเหลือ อันที่ต้นๆ ตรงนู้นอ่ะ มันหมด เพราะว่าคนเขาผ่านไปผ่านมา เขาคงมาขโมยมะ มันมีความรู้สึกว่ามันหาย มะม่วงตรงนี้ออกลูก สงสัยคนเขาจะมาลัก
หายหมดต้นนี้
ช่างมันเถอะ หายมันช่างมันเถอะ ถ้าเราทำรั้วตรงนั้นอาจจะดีเนาะ แบบเอานั้น ติดกล้องวงจรตรงนั้น ตรงนี้อาจจะขึ้นเพราะว่าน้ำมัน 2 เมตรครึ่ง อาจจะมาลำบากอยู่ อาจจะกระโดด หรือใครจะเสี่ยงกระโดดมา คิดว่ามีคนเสี่ยงกระโดดมาไหม ต้องขี้เมาเนาะ ถึงจะกล้ากระโดดมา พุ้นน่ะ ปาด พุ้นน่ะ มีของเยอะแยะเลย มะม่วงมีสองต้น เพราะว่ามันไม่พอ รู้สึกจะมี 39 ต้นมั้ง ต้นฝรั่งนี่ ไหนได้หลายเลยนะ ได้เกือบเต็มกระถางอยู่ หนูทำไมไม่เอากรรไกรก็ได้เนี่ย กรรไกรอยู่ตรงนี้ อันนี้นี่กรรไกรอยู่นี่
นี่ไปเผา
นี่กรรไกรอยู่นี่ด้วย
ขยะ
นี่ต้นกล้วย สวนกล้วยแล้วก็งาม งามมากเลย ตอนนี้ 1 ปีเต็มๆ ปีที่แล้วมาเพิ่งจะปลูก ตอนเดือนกรกฎา คนน้ำ โอ้ มีฮอดสายบัวนำ น้ำก็ใสใส น่าอาบจังเลย น้ำมันใสแบบธรรมชาติ ไม่มี ช่วงข้างหน้า ข้างหน้าคนเขาขโมยไปหมด เดี๋ยวต้องไปปลูกไว้หลังบ้านสัก 4-5 ต้น ที่ว่า เดี๋ยวนี้มันพันมันเบี้ยมันต้นจักบาทนะ3 ต้น 100ไหม ฝรั่งจิมจูแหม แมนบอ พันมันอ่ะต้นจิมจู3 ต้น 100ไหม
กิมจูสามต้นร้อย
3 ต้น 100ไหมเดี๋ยวเราเอามาสัก6 ต้นเอามาปลูกไว้หลังบ้านอันนี้มันอยู่ไกลเอาไว้กินเวลา นั้น
พันยังไข่แดงมัน
มันจะแพงกว่าใช่ไหม เหรอ เราเอาจิมจู เนี่ยต้องมาทำความสะอาดมันเนาะทำความสะอาดแล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ยให้มัน มันก็จะงาม อันนี้มันหลาย ของมันเยอะมันไม่ค่อยมีคนดูมีคนดูคนเดียว ก็เลยได้นี่ นะมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ตรงนี้รู้สึกจะตกคนก็ขโมยไปหมด อยากให้ดูอันนี้สงสัยจะโอ้อันนี้ยังอยู่เลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนอุ้ยอันไหนขาวๆสวยๆอวบๆนี่ ของก็เก็บมันอยู่ใต้นั้น นะของปลอดสารพิษ เด้อพี่น้องคนนะโอ้ยงามดีเด้ คนนะ เก็บไปเลย เราก็เอากระดาษมันไปด้วยก็ได้แล้วเราไปแกะทิ้งที่บ้าน หรือว่ามันใช้ได้อีกเนาะ มันใช้ได้อีกไหมมันยังไม่ออกลูกเลยเนี่ยมันเหนื่อยมันไม่ออกลูกแล้ว อันไหนที่มันออกลูกแล้วก็ห่อมันต่อ อันนี้มันยังเล็กอยู่โอ้ยอันนี้สงสัยจะสวยนะถ้าเก็บไปอีกลูกหนึ่งไหนๆมาแล้ว เก็บอีกลูกหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อนเพื่อนจ๋า พูนนะมะขาวจูนพูน กินดีดีชอบกินกินอร่อยอร่อยเอาอันนี้มันเน่าเลยแม่หนู โอ้ยสงสัยมันนานมันเน่าครึ่งหนึ่งเลย อันนี้เราไม่ต้องเอาไปหรอก เราโยนให้ปลากิน ปลามันกินไหมเน่าแล้วโยนให้ปลาไปเลย อันนี้ยังไม่โตอันนี้ก็ยังไม่โต ได้อันนี้ลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่ง ไหนล่ะ โอ้ยมีแต่คนก็คอยเก็บไปได้เนี่ยมีแต่รอยนั้น เก็บฝรั่ง ห่อยังไง แมงมันจะลงเนี่ย มันเหมือนว่า เดี๋ยวให้ดู เก็บเสร็จก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋าดูสิ ฝรั่งจิมจู เดี๋ยว ป้าถ่ายไปถ่ายมาทั้งห้า อันนี้นะจ๊ะ ฝรั่ง